ต่อไปนะคะข้อที่หนึ่งค่ะอ้าวนักเรียนทำเลยค่ะข้อที่หนึ่ง ไหนอ่านโจทย์พร้อมๆกันสินิตยาค่ะอ่านดังๆลูก สิบแปด สิบแปดบวกยี่สิบบวกสี่สิบสองค่ะ เดี๋ยวเรามาหาผลบวก บวกกี่จำนวนคะ สามจำนวนเลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะสิบแปดหนึ่งหลักสิบแปดหลักหน่วยต่อไปค่ะบวกด้วยยี่สิบสองหลัก สิบศูนย์หลักหน่วยอ้าวตั้งเลขให้ตรงหลักกันเลยต่อไปค่ะบวกด้วยจำนวนที่สามสี่สิบสองค่ะสี่หลัก สิบสองหลักหน่วยอ่านักเรียนทราบแล้วนักเรียนจะได้ตั้งเลขให้ตรงหลักกันเครื่องหมายบวกกี่อันตอง เวลาเราแสดงวิธีทำ กี่อันคะ เวลาแสดงวิธีทำกี่อันคะเครื่องหมายบวก เห็นไหมคะหนูแต่มีกี่อันคะเวลาแสดงวิธีทำ มีอันเดียว อยู่ตรงจำนวนที่สอง เยื้องไปทางด้านขวามือกึ่งกลางพอดีเลยเห็นหรือเปล่าคะอ่าทีนี้ตั้งเลขทั้งสามจำนวนตรงหลักกันเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นจะบวกแล้วค่ะต้องทำยังไงก่อนคะหยิบไม้บรรทัดมาทำไมคะ ขีดเส้นใต้ตรงไหนเอ่ยใต้จำนวนที่เท่าไหร่ จำนวนที่เท่าไหร่ ครูถามว่าจำนวนที่เท่าไหร่หนึ่งสองหรือสาม จำนวนที่สามใต้จำนวนที่สามเส้นเดียวนะคะ ขีดเส้นเดียวนะคะ ใต้จำนวนที่สามอ้าวทีนี้นักเรียนบวกกันเลยค่ะ บวกกันก่อนเลยค่ะ ใครคิดว่าทำได้คะ ทำได้ถูกต้องแล้วก็ต้องสะอาดเรียบร้อยด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะมีการบ้านด้วย
มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป
อ้าวข้อที่หนึ่งบวกมาก่อนค่ะ
น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลคุณแม่ให้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็น
ตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะ
สามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
ไม้พัดใคร ของใคร
เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลคุณแม่ให้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
เดี๋ยวต่อให้อีกนะคะลูก ใครได้คำตอบแล้วคะ
มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป น้องหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลคุณแม่ให้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกันสี่แท่ง มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
เป็นไงคะ ตอบหรือยังคะ อ้าวตอบเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่คะได้คำตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ แปดสิบเลยคะอ้าวเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะไหนใครตอบแปดสิบบ้างใครตอบอย่างอื่นมีไหมคะ เราก็บวกหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยอยู่ตรงไหนคะขวามือสุดเลยตัวเลขหลังสุดเลยตัวเลขสีชมพูเห็นไหมคะ แปดบวกศูนย์บวกสอง แปดบวกศูนย์ได้เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบนี่เลขสองหลักใช่ไหมคะต้องมีการทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบอ้าวแล้วก็ใส่ตัวหลังทดตัวหน้าใส่หลักหน่วยทดไปหลักสิบนะคะ อ้าวเขียนศูนย์ในหลักหน่วยทด หนึ่งในหลักสิบนะคะตรงนี้ถูกไหมคะ ต่อไปหาผลบวกในหลักสิบนะคะ จำนวนในหลักสิบบวกกันตัวเลขสีน้ำเงินนักเรียนเห็นไหมคะ อ้าวหนึ่งบวกสอง ได้เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นแปดเขียนแปดในหลักสิบ สิบบวกยี่สิบเป็นสามสิบ สามสิบบวกสี่สิบเป็นเจ็ดสิบ บวกที่ทดอีกสิบเป็นแปดสิบเขียนแปดในหลักสิบข้อนี้ตอบแปดสิบใครถูกบ้างคะโอ้โหเก่งมากเลย อ่าตอบตอบก็ให้ตรงวิธีทำนะคะนักเรียนอ่าให้ตรงวิธีทำเลย ตอบเป็นเลขอะไรทราบไหมคะเลขไทย ยากไหมคะไม่ยากแล้วก็ขีดเส้นใต้ยาวเลยนะคะ ต่อไปอีกสักข้อได้ไหมคะ อ้าวใครว่าได้ใครว่าได้โอ้โหดีมากตั้งใจเรียนดี อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะโจทย์ว่าอย่างไรคะนักเรียน อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะหกสิบเจ็ด บวกด้วยสิบสี่นะคะหกสิบเจ็ดนี่ก็เลขสองหลักหกหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยนะคะ ต่อไปบวกกับแปด แปดนี่เลข หลักเดียวนะคะหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นแปดก็ต้องให้ตรงกับหลักหน่วยก็คือเจ็ดนะคะนักเรียนจะไปตรงเลขหกได้ไหมคะไม่ได้หกนี่หลักสิบนะคะ ค่ะต่อไปก็บวกด้วยสิบสี่ หนึ่งหลักสิบ สี่หลักหน่วยตั้งเลขให้ตรงหลักกันเครื่องหมายบวกกี่อันคะนักเรียน เวลาเราแสดงวิธีทำ หนึ่ง หนึ่งอันนะคะหนึ่งเครื่องหมาย อยู่ตรงจำนวนที่สองเยื้องมาตรงด้านขวามือกึ่งกลางพอดีนะคะ อ้าวบวกกันได้ไหมคะ อ้าวลองบวกกันดูค่ะ อย่างน้อยสองครั้ง อ้าวเดี๋ยวใครได้คำตอบยกมือเลย
มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป หนูหมีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผลคุณแม่ให้มาอีกสองผลพอบวกกันแล้วน้องหมีมีแอปเปิ้ลเพิ่มเป็นสามผล มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวมฝึกฝนทบทวนความคิดกว้างไกล น้องหนึ่งมีดินสอสองแท่งน้องจอยมีดินสอสองแท่งทั้งสองคนมีดินสอรวมกัน
โอ้เอกสิทธิ์บอกว่าผมเสร็จแล้ว
สี่แท่ง
ถูกหรือเปล่าก็เสร็จแล้วถูกหรือเปล่า
มาเถิดคุณหนู เรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบ
ตอบเท่าไหร่คะ
วิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
อ๋อแปดสิบเก้า
มาเถิดคุณหนูเรีย ยนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นไป
เป็นไงคะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ ให้ใครเสร็จแล้วตอบเท่าไหร่คะ แปดสิบเก้าอ่าทีนี้เราเรียนมาดูบวกหลักหน่วยกันก่อนนะคะเจ็ดบวกแปด เป็นเท่าไหร่คะสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าเลขสองหลักต้องมีการทดนะคะ อ่าเขียนเก้าในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบนะคะ ต่อไปก็บวกหลักสิบ หกบวกหนึ่ง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น แปด หกสิบบวกสิบเป็นเจ็ดสิบบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นแปดสิบข้อนี้ก็ตอบแปดสิบเก้าอ๋อใครถูกสองข้อคะ ค่ะเก่งมากฝากการบ้านนิดนึงนะคะดูในนี้นิดนึงในวิชวลนะคะ เปิดหนังสือ อันนี้ก็คือ แบบฝึกหัดเล่มเล็กนะคะเล่มเล่มหนึ่งเปิดหน้าห้าสิบสี่ค่ะนักเรียน หน้าห้าสิบสี่ใครเห็นแล้วคะการบวกจำนวนสามจำนวนคุณครูสั่งการบ้านนิดนึง
อีกสองอีกสอง
อ่าข้อหนึ่งนะคะ ข้อสองแล้วก็ข้อสามนะคะ บวกกันมาให้เรียบร้อยเลยผลบวกใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เสร็จแล้วนำส่งที่คุณครูนะคะคุณครูจะตรวจให้ให้คะแนนด้วยนะคะค่ะเป็นไงคะการบวกจำนวนสามจำนวนก็เหมือนกับการบวกจำนวนสองจำนวนก็คือบวกเลขหลักเดียวกันเข้าด้วยกันบวกหลักหน่วยก่อนแล้วก็ไปบวกหลักสิบถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็นเลขสองหลักต้องมีการทดทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบนะคะวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ